ครับสวัสดีครับเดี๋ยวเราจะนำพามาดูระบบ ของ A.T.S นะครับตัว ตัดไฟอัตโนมัติ automatic นะครับ ที่ใช้อยู่ณปัจจุบันก็คือใช้ระบบ 24 ควบคู่กับระบบขนาด 12 โวลต์นะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบ 24 นะครับเป็นการขนาน อนุกรมของแบตเตอรี่ตะกั่วกรดนะครับ ใช้กับ อินเวอร์เตอร์ขนาด 24 โวลต์ของ Pure Sine Wave นะครับตอนนี้ผมใช้อยู่ที่ แผง Suntech ของ มือสอง นะครับก็ โวลต์ออกมาก็ 41 โวลต์ วัตต์อยู่ที่ 280 วัตต์นะครับ ก็จะใช้ใน ระบบชาร์จลงแบตเตอรี่แล้วก็ดึงจากแบตเตอรี่ขึ้นมาใช้นะครับ ก็ทั้งวันก็จะใช้ระบบอยู่ 2 ระบบก็คือตัวนี้เป็นขนาด 12 โวลต์นะครับ ผมจะใช้แยกคู่เป็น แต่ละช่วงนะครับถ้า ขนาด 12 หมดก็ 24 ก็มาเติมเต็มนะครับตอนนี้ก็จะใช้ใน ระบบ เป็น A.T.S ในรูปแบบการตัด automatic นะครับแล้วก็ได้วายสาย ทำ รูปแบบ DC ด้วยนะครับเอาไว้ใช้กับพัดลม DC ตัวนี้คือตัว A.T.S ที่ต่อไว้นะครับก็จะ ใช้ใน ระบบไฟสำรองกับไฟหลักก็ผมจะใช้ตัว 20 โวลต์เป็นไฟหลักแล้วก็ตัว 12 โวลต์เป็นไฟสำรองนะครับเดี๋ยวผมจะถอดปลั๊ก ออกจาก เต้ารับของการไฟฟ้าเพื่อที่มาเสียบใช้ในเต้ารับของ A.T.S หรือว่า พลังงานทดแทนนะฮะเอามา ใช้ สำรองแล้วก็ลองทดสอบในการใช้ตู้เย็น ปกตินะครับเป็นตู้เย็นธรรมดาก็จะกระชากแรงหน่อยไม่เหมือนตู้เย็นอินเวอร์เตอร์นะครับ ตัวนี้ 12 โวลต์ก็จะใช้ระบบการชาร์จ ลงเช่นเดียวกันแล้วก็จะใช้ A.T.S ในการควบคุม พอตัวนี้หมดตัว ไฟหลักก็จะทำงานช่วงระหว่างไฟหลักทำงาน ตัว 12 โวลต์ก็จะทำหน้าที่การชาร์จประจุไฟ เข้าไปสำรองนะครับเป็นไฟสำรองไว้ แล้วตัวไฟสำรองก็ รอ backup ให้กับไฟหลักคือตัวนี้ ครับตัวนี้ก็จะเป็นการชาร์จลงที่ระบบที่ 24 นะครับ ส่วนคันเอาตัวนี้ก็ใช้ในระบบกลางวันและกลางคืน ก็สามารถแยกออกเวลากลางวันก็จะใช้ในแผงโดยตรง เวลากลางคืนก็จะใช้ในการแบตเตอรี่นะครับ ใช้ระบบแสงสว่าง ตอนนี้ที่ผมทดสอบอยู่นี่ก็ถือว่าลงตัวแล้วครับ เป็นระบบ ไฟสำรองและระบบไฟหลักของ A.T.S ด้วยนะครับ ก็พยายามที่จะ เอามาชดเชยในสิ่ง แยก ต่างหากกับไฟหลักของการไฟฟ้านะครับ ผมก็ทำเป็นชุด ของไฟ พลังงานทดแทนมา1ชุด ก็คือแยกคันเอาแยกเมนหลัก ให้เป็นกิจจลักษณะนะครับตอนนี้ก็จะใช้ของแบตเตอรี่ 100 แอมป์ดิสไซเคิล ของแบบเจลนะครับ มา ใช้เป็นรูปแบบที่ 12 โวลต์ ส่วนตะกั่วกรดผมใช้ 2 ลูก ลูกละ 75 แอมป์นะครับ เอามา อนุกรมกันเป็น 24 โวลต์นะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับสำหรับท่านใดที่คิดว่าจะลองทำหรือประยุกต์ใช้ ก็สามารถนำไปปฏิบัติได้นะครับ ถือว่าใช้งานได้ตามปกติและบริหารเอานะครับ ผมจะทดสอบในการ ตัด คันเอา1อันก็คือตัดจากไฟหลัก แล้ว A.T.S ก็จะตัดมาทำงานที่ไฟสำรองนะครับนี่ฮะ การที่ สลับไปสลับมาได้ก็เพราะว่าไฟหลักและไฟสำรองมีโอกาส ชาร์จลงในระบบเพื่อที่เติมเต็มให้แต่ละช่วงนะครับ ไฟแต่ละช่วงมันก็จะเป็นการทำงาน แยกอิสระในการตัดตัวออกจากระบบ โดยการ มีตัว อัตโนมัติคือ A.T.S กลับก็จะเห็นได้ว่า A.T.S ได้ทำงานแยกอิสระออกจาก ระบบทั้งสองระบบก็คือสามารถ อยู่ได้ด้วยการ แยก การตัดอัตโนมัติออกจากระบบแต่ละระบบได้ก็คือ ระบบที่ 24 แยกออกมาเป็นที่ระบบ 12 โวลต์ เพราะนั้นเราสามารถใช้ A.T.S นี่เพื่อ กระทำในการแยกให้เขา ทำงาน เป็นรูปแบบสลับไฟหลักและไฟสำรองได้โดยไม่ต้องกังวลนะครับ สำหรับท่านใดที่คิดว่า อยากจะลองทำก็ควรศึกษา ให้ดีก่อนนะครับ ว่าเราจะลงทุน กับตัว A.T.S และแบตเตอรี่มันจะคุ้มไหมนะครับแต่ทั้งนี้ผมมี อุปกรณ์อยู่แล้วผมก็เลยสามารถที่จะดำเนินการ โดยไม่ต้องกังขาใดๆทั้งสิ้น เพื่อความ พอใจและความสุขของตัวเองก็สามารถทำได้นะครับ แต่จะตอบโจทย์ได้มากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับตัวท่านเองแล้วก็จะบริหารการใช้แบบไหนนะครับ ผมมองว่ามันเป็นจุดหนึ่ง ที่จะต้องทำให้เกิด ผลประโยชน์และได้รับประโยชน์สูงสุดจากตัว พลังงานที่ได้มาฟรีๆก็คือไม่ต้องไปเกี่ยวพันกับรูปแบบการไฟฟ้าใดๆทั้งสิ้น แยกอิสระให้เขาโดยไม่ต้องกังวลว่าจะเกิด อันตรายต่อ ตัวการไฟฟ้าหรือว่า ตัวผลิตกระแสไฟของเราเองนะครับ ตัวนี้ก็จะสามารถตอบโจทย์ให้เราได้โดย เราแยก ปลั๊กเต้ารับและแยกการผลิตไฟเพื่อ ความ อิสระของแต่ละช่วงได้แบบ ง่ายๆโดยใช้ระบบ ตัดไฟอัตโนมัติของ A.T.S ตัวนี้นะฮะ ครับ ก็มาถึงจุดนี้ก็ คงจะเกิดประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับท่านผู้ติดตามและท่านผู้ชมนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติในวันข้างหน้าด้วยนะครับ มีคลิปอะไรใหม่ๆก็จะนำเสนอ ให้รับชมรับฟังอีกครั้งสำหรับคลิปนี้คงต้องขอจบไว้แค่นี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ